เรื่องของก่อน พอห้องก่อน กำว่าลองกินไป ไก่ผัดขิง สมัยแต่กี้ กินบ่ได้ดอกขิง โอ้ย ได้ยินชื่อ เผ็ด หืน เป็นตาหน่าย ซุมื้อนี้ มาโลดมีเท่าใด แปลกแก่แต่กี้กินบ่ได้ มะระคือกันว่าขมบักคัก แต่ซุมื้อนี้ มาโลดกินได้เบิด แฮ่งขมแฮ่งดี อันใดแต่น้อยน้อยบ่ได้ แต่ว่าใหญ่ขึ้นส่วนมากสิได้ หมายถึงว่ากินได้เด้อครับ แซ่บอยู่เดะนี่ใส่หอมหัวใหญ่หลาย เด้อ กินได้บ่ นี่กินผัก ข้าวราดแกง ราดหน้า จานเดียวรู้เรื่อง บ่ต้องอิหยังมากมาย กินง่ายง่ายครับ ขอโทษ แสงหลายไปหน่อย เขาเจ้าเปิดไฟอยู่ใน โรงอาหารครับ มีซุมุมโลด เอ้า ความอยากมามา แซ่บอยู่ อื้อ พอได้มีแรงเฮ็ดงาน ครับ